ท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Rov กันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการเล่นฮีโร่นะผม Gildur นะ ผมจะเล่นมาแก้ทางแวนนะผม ช่วงนี้เจอบ่อยมากนะผมใน rank นะ rank สูงๆ Commander สอง Commander หนึ่งเนี่ยใกล้จะเข้า rank Con แล้วเนี่ยเจอบ่อยนะผมแวนเวทนะ late game เนี่ยแวนเวทมันยิงกันตีทีหายเลยนะผมโอ้โห แทงอะไรเนี่ยละลายนะผม ผมก็เลยจะมาแก้ทางซะหน่อยครับผม คือ Gildur นี่เป็นฮีโร่ที่ไม่จำเป็นต้องเข้า fight นะครับผม เราก็ยิงไกลๆเอานะ อยู่ในพุ่มนี้เปล่า เดินเข้ามาทำไมล่ะหนู เจ็บอยู่นะ อ่าเซต item ก็ประมาณนี้นะผม ออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะหน่อย นะ นวดมันไปแวนนวดมันไป เจ็บอยู่นะครับ เอาเหรอ เอาดิ เข้าดิ เข้าดิ เข้า เข้า ผลักออกฮะ เรียบร้อยแวนเสร็จครับผม ไม่เพื่อนกลับบ้านหรอกลุย เอาไปหนึ่งดอกลุยโดนนะผม โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้เขาเปิดตีแล้ว ยิงดักไว้เลย อืม ไม่ได้ฮะ จับเลยครับผม สวย ได้หนึ่งตัว เฮ้ย ไม่ได้ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห แม่ ผมยังไม่ได้ล้างนะครับผม มันต้องออกรองเท้าเจาะเกาะก่อนนะครับผม อ่า ครับผมจังหวะนี้ คือประเด็นก็คือผมจะใกล้จะเข้าแรงคอนไง กดสักห้าตานี่ผมจะเจอแวนประมาณ สามถึงสี่ ตาเลยนะผม ติดติดกันเลยนะ ฮิตมากครับผมแวนเวทนะ ช่วงนี้ มา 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 มาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ ไปแวน นี่โดนครับผม นวดไปเบาๆ แหม อิชาครับผม แวนอยู่ด้านขวานะผม ยิงไป ไม่โดนครับผม ผมออกล้างดีกว่า เกมนี้รู้สึกว่าจะเจอ เป็นลูอี้แล้วก็อิชานะผม ซึ่งต้องใช้ล้างนะครับผม เอ้ย จับพลาดนะผม ถ้านาคอสเข้ามาเมื่อกี้นี้รับรองออกไม่ได้แน่นอนครับ ยิงไป ยิงไป นวดเบาๆ เรียบร้อย ไม่เกิดแน่นอนแวน ไป ไม่กลับหรอกพุ่มนั้นใช่ไหม ไม่โดนนะ โอเคครับผมได้ป้อมตั้งแต่สี่นาทีแล้วผม เฮ้ย ผมเจอแวนทีไรนี่ผมชอบเอา Gildur มาแก้นะครับผมฮายาเตะอย่างเงี้ย แก้ได้นะครับผม ทาร่าแล้วทาร่า ยัดไป เอาเพื่อนเขาไม่ซับไม่มาสลับเนาะ ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเขาไม่สลับนะ โอเค ทุบทุบสวย ผมเห็นนัซานิดเดินขึ้นมาไงเมื่อกี้นี้ผมก็เลยกดอติรอไว้ เฮ้ย ไม่ได้อะ บอกเพื่อนถอยเลยนะครับผมไม่ได้ครับ ผมเลือดน้อยแล้ว เหมือนว่าแวนเขายืนระวังนะครับผม เพราะว่าเขารู้แล้วว่าผมจะจ้องเล่นเขานะครับ เมื่อกี้ยิงไปในพุ่มโดนนะ น่าจะโดนนิชานะครับผม โดนไปอีกหนึ่งนัดครับผม มาจะยิงซัมมอนมาสักหน่อยครับ ขอนัดหนึ่งนะอิชา อืมไม่โดนนะ ยิงป้อมได้นะครับผมรับ Gildur นะแรงด้วย เห็นไหมแวนเขาเดินระวังมากนะครับ มาได้บูมสติ๊กแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเป็นพันนะนะ ไม่โดนนะ โอเคเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องฟิกก่อน โดนแปดร้อยนะผม เล่น Gildur สายโรมมิ่งเซตไอเทมนี้ก็พยายามอย่าเข้าไป fight นะครับผม แล้วยิง skill ต่อๆไปก็พอนะครับผม โอ้ย โอเคกดล้างให้เพื่อนก่อน ที่จริงก็ไม่ควรกดแล้วผมแต่ผมกดเฉยๆนะ พอได้เพิ่มเลือด ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมโดนไม่โดนก็ยิงไปก่อนนะผม นี่ไง ไม่โดนนะ ทีเดียว เลนบนนาครอสเข้านะครับผม โอ้โห อืม ทุบ โอ้โห นายโดดทุบช้าเกิน จับไว้ก่อน กดล้างมากดล้างมาโอ้โหซัมมอนบัง อะไร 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 มาอะไร มามอบเหรอ โอ้ยชา โอ้ เสียดายฮะไม่โดนนะเมื่อกี้นะ เฮ้ย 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 โอ้โห เรียบร้อยฮะไวโอเลตล่วงฮะ โดนนะ อืม ค่อยๆยิงต่อต่อไปก่อนนะครับผม นี่โดนนะ โดนแล้วไม่โดนไม่รู้ มองไม่ชัด แทงดี <laughs> ผมเล่นตามผมว่าเฮ้ย จังหวะนี้ฟิกเกอร์ สวย อ้าว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> เฮ้ย อย่าเข้ามั่ว อย่าเข้ามั่ว ตอด โดน โอ้โห ไม่โดนอีกนิดเดียว ไม่ได้ฮะ ป๊อก อื้อหือ อื้อหือ นิดเดียว อ่า ยิงช่วยหน่อยดิเวลเลตเออ เราได้จับเกาะนะครับผม จับเกาะเวทนะ เอ้ย เอาโดนฮะ เรียบร้อย ไม่รอดฮะ โอ้โห ล่าง เฮ้ย ปล่อยปล่อยไปก่อน เอาล่างก่อน โอเคครับผม Infinite Slayer นะผม ปล่อยแล้วนะ ปล่อยกลางเลยเหรอ ได้ มั้งนะ อ่ะ ซุ่มซะหน่อยครับผม โอเคนะคอสนะคอส โถพลาด พลาดนะครับ ผมใจร้อนไป ผมใจร้อนไป โอ้โห คลิปบัง ผม ผมพยายามจะยิงแวนนะผม ตามตามตาม โอ้โห ฟิกเกอร์ไม่รอดแล้วครับผม ตามตามตาม โอเคโอเค อือหือ โอเค มาครับผม จบได้หรือเปล่าฮะ โอ้ มานาผมไม่มีครับผม มาหาโคบรีมาแล้ว ยิงนาคอสไปจังหวะนี้ โอ้โห ยิงนาคอสไป โอเค ชัดดาวครับผม อิชาไป โอ้โห สองพันกว่านะผม ตึงอยู่นะ เกมนี้ ผมขอยิงแวนนะผม ดูดิแวนออกของเวทนะผม ยิงไปจังหวะนี้ โอเค แวนน่าจะมาพุ่มนี้หรือเปล่านะยิงเช็คดูหน่อย โดนฮะ น่าจะแวนนะผมต้องพุ่มนี้นะจริงด้วย ปึ๊บ ให้อยู่พุ่มนี้หรือเปล่า ยิงเช็คหน่อยครับผม โอเคโดนฮะ น่าจะแวนครับผม แวนจริงด้วย เดี๋ยว โดนครับผม เอาเลยดีกว่า เพราะเราดันคลิปสูงแล้วเขา เขาจะมีเวลาเคลียร์คลิปอยู่นะผมช่วงนี้นะแล้วก็รีบเอานะผม เฮ้ยมาแล้ว ได้ครับผมโอ้ไม่ได้อะ <laughs> โอ้ผมนึกว่าได้อะเสียดาย ยิงฮะ ไปจังหวะนี้ โอ้โหสวยแล้ว โอ้โหสวยแล้ว ยิงดักไว้ก่อนครับ ตอดแวนไป ไม่ได้ฮะ โอเค ก็ต่อเลือดไปก่อนนะผม อย่างน้อยก็ไม่ให้เขาดันเข้ามานะ โอ้เปิดอันตีแล้ว เพิ่มเลือดแล้ว อืม โอเคโอเค ต่อเลือดไปก่อนนะผม โอ้ยจึ๊บ เฮ้ย โอ้โอ้โห แม่สมอนตีแรงจริง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยไต่แรงเท่าไหร่นะผม ก็เล่นอยู่นะผมแต่บางวันก็ไม่ถึง สามถึงสี่ เกมนะ ช่วงนี้ครับผมติดงานนะผมก็เลยไม่ถึงแรงคอนนะผม ผมก็พยายามดันอยู่นะผม เพราะผมก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ผมก็หยุดนะผม พอผมหยุดผมก็นั่งดันแรงนะผม อืม ไม่โดนนะ ผมยังไม่เห็นแวนเลยนะผม ถ้าผมยิงแวนได้ก็ น่าจะได้นะ โอเคผมโดนอิชานะโอ้โห เป็นหลอดนะโอเค ยิงไปนะคอสถ้าผมโดนนะ ต้องรอครับผม ยิงไป ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย เละครับผม เละ มา เฮ้ย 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 อื้อหือ ซีซีแน่น ว่าไงอีช่าโดน เจ็บนะครับผม อย่างน้อยก็กลับบ้านนะจังหวะนี้ กดแล้วฮะ มาจบเลยครับผม จบเลยฮะ จบเลยฮะ เดี๋ยวรอฮะ โอ้ คลิปไม่ดันอ่ะ โอ้โห คลิปไม่ดันครับผม จบนะฮะพวก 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 เสียก็เกินแล้ว เสียก็เกินแล้ว ชนะครับผม โอ้โห ทุลักทุเลมากครับผมเกมนี้นะ โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยก็ชนะได้ครับผม มาเรามาดูสกอร์แวนกันหน่อยนะครับผม พอเล่นแวนเวทพอเจอ Gildur มันก็เข้าไม่ได้ครับ เห็นไหม จะเข้าทีไรก็เจอ Gildur ครับผม คอยต่อเลือดต่อเลือดมันก็เลือดน้อย ยิ่งแวนยิ่งแวนเนี่ยเล่นในเทเลเทมเวทใช่ไหมครับผม มันจะยิ่งบางนะผม เพราะมันไม่มีของกันอะไรเลยนะผม ถ้าเล่นเซตกายภาพอย่างน้อยก็โอมิอาร์มเนี่ยก็บวก เอช พี เยอะนะครับผมนะ ก็มันก็บวก เอช พี นะ โอมิอาร์มอะไรเงี้ย คือเซตไอเทมเวทนี่นอกจากคาถาเวทแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยครับผมที่เป็นของไอเทมดูดเลือดนะผม โอเคผมได้ เอ็ม วี พี นะครับผม อ่ากดไลค์ทุกคนเลยครับผม อ่ะสกอร์ทีมอยู่ที่ สิบจุดเก้า นะครับผม รายละเอียดก็นี่นะผม teamfight เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะผม สร้างความเสียหาย หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับผม รับความเสียหาย แปดหมื่น นะ รับไม่ค่อยเยอะครับผม เพราะว่าเรายิงไกลๆไงครับผม เพราะว่า Gildur มัน มันไม่ควรเข้าไปแทงนะครับผม คอยยิงต่อเลือดเอานะครับผม อ่าสกอร์แวนก็ สี่ต่อหก นะครับผม อ่ะก็ไปลองเล่นดูได้ครับผมสำหรับ Gildur นะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม